Hi อันยองทุกคนกลับมาแล้วนะคะห่างหายไปนะเนื่องจากเราโดนโกงนะคะโดนโกงอีกแล้วเราโดนโกงบั้มสองพันยี่สิบเอ็ดไปนะทุกคนคือตอนที่รู้ว่าโดนโกงอ่ะแบบเซ็งแล้วก็นอยไปเลยหลังจากนั้นก็คือไม่ได้ซื้อไม่ได้ เอฟ ไม่ได้อะไรเลยนะคะก็เลยไม่ได้มาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกันเนาะแล้วก็แบบหายไปจริงๆทุกคนจนเนี่ยบั้มไซน์มาส่งนะคะอันนี้เป็นบั้ม Hello Future เนาะรอบโอวัตนะคะคือรอนานมากรอมาครึ่งปีจนข้ามปีมาอีกละ เพิ่งได้นะคะจนข้ามไปอีกปีละเพิ่งได้เนาะก็เหมือนเหมือนเท่าที่ตามก็คือเหมือนเว็บเขาไม่ส่งของเนาะก็เลยรอกันจนลืมไปเลยนะคะก็โอเคมาแกะกันเนาะ เพิ่งเห็นว่าโดนเจาะดูดิ โอเคนะคะเป็นบั้ม Hello Future นะเป็นไซส์เอ้ยเขาเรียกว่าอะไรเป็น World Future นะคะคือจะบอกว่า ขอเมาส์หน่อยคือเราเนี่ยในตอนแรกนะคะเราอะสั่งเป็น World Hello ไปทุกคนแล้ว เราสั่ง World Hello ไปใช่ไหมคะแล้วก็ทีเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรเราก็สั่งร้านหนึ่งแต่ว่าร้านนี้เขาเป็นแบบสุ่มมาให้คือเราอะ ก็ไม่ได้คิดว่าเราอะคือตอนนั้นเราก็ไม่ได้หวังว่าอีก world นึงจะได้อะไรใช่ปะ ปรากฏว่าร้านสุ่มอะ สุ่มให้เราได้ World Hello มาซึ่งมันก็ซ้ำกับอันนี้อีกเราก็เลยไปขอร้านนะคะไปขอร้านคุณคนนี้นะว่าแบบ เออขอเปลี่ยนเป็น World Future ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วร้านเขาก็บอกว่า โอเคเปลี่ยนได้นะคะเราก็เลยแบบอันนั้นนั้นเราเปลี่ยนนะคะอะไรเงี้ยอุ้ยนี่ดูสิน่ารักไหม จีโน่นะคะ เออเราก็เลยไปขอเปลี่ยนทุกคนแล้วเขาก็บอกว่าเออเปลี่ยนได้นะคะแต่ทีเนี้ยเหมือนตอนที่เราไปขอเปลี่ยนอะ มันก็เป็นช่วงเขาเรียกว่าอะไรเป็นช่วงเวลาที่ มันไม่นานขนาดนั้นอะเขาเรียกว่าอะไรขอเปลี่ยนแบบเนิ่นๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้คือรอมาข้ามปีไง พอรอมาข้ามปีเราก็เลยไม่แน่ใจว่าร้านเขาลืมหรือเปล่านะคะปรากฏว่าร้านเขาไม่ลืมนะทุกคน เราก็ได้ World Future มาสมใจนะคะ โอเคก็คือบั้มงองอมาก งอหนักมาก ขอเช็คแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค มันคงจะถูกกดทับมาเนาะก็ไปปล่อยไปแล้วกัน คือทุกคนเราไม่รู้จะพูดอะไรออกมาในจังหวะที่แกอยู่มันก็เลยเงียบๆหน่อยนะคะไม่ได้ถ่ายคลิปนาน โอเค เอาละ คือ คือว่าเราเนี่ยจำไม่ได้ว่ามันจะได้อะไรบ้าง <laughs> ก็คือนานจริงรอนานจริงแบบจำชื่อการ์ดไม่ได้แล้วอะ เขาเรียกว่าการ์ดอีกใบการ์ดใบหนึ่งเป็นเซลฟี่ใช่ไหมทุกคนเลขใบนึงเขาเรียกว่าอะไร คือลืมลืมจริงๆแล้วก็เออลืมไปแล้วอะแล้วก็คือยังไม่ได้ไปเปิดค้นหาว่าเขาเรียกว่าการ์ดอะไรเอาเป็นว่าเราจะเรียกมันว่าการ์ดใส่แว่นใช่ไหมเพราะทุกคนใส่แว่นอุ้ยเสียดายที่แบบน้องงออะแต่ว่ามันคง มันคงจะดีขึ้นใช่ไหมคะถ้าเราหาอะไรทับดูสิ จนบั้มใหม่ออกแล้วอะเพิ่งได้บั้ม Hello Future มันยาวนานมาก อ่ะเรามาแกะกันดีกว่า ต้องได้โปสเตอร์แหละใช่ไหมเพราะว่าเราจำได้ว่ามันจะมีโปสเตอร์แล้วก็ มันจะตลกมากถ้าเราดึงทุกอย่างออกมาแล้วก็การ์ดก็หลุดออกมา เราจะมาทายโปสกันอีกครั้งดีกว่าทุกคนแต่จำได้เราชอบทายโปสกันทุกคน อ่ะเอาเอาอุ้ยมันแน่นมากเลย ตอนนี้เราไม่ได้มองกล้องนะคะทุกคนเรามองไปทางอื่นอยู่เราพยายามแกะเพื่อหาคำใบ้โอเคหลุดละ โอเคหลุดละหลุดปะเนี่ย อึชอึชเห็นผมเขาไหมจีซอง แน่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 เลย เฮ้ยคือจีซองรักมากจีซองก็คือมาตลอด มาแบบมาบ่อยมาก มาตลอดมาบ่อยมากมาบ่อยมากจริงๆโอเคจีซองจีซองรัก อีกใบหนึ่งล่ะ คือแล้วเนี่ยการ์ดเนี้ย การ์ดเนี้ย เขาจะแพร่ออกมาไหมเขาจะฟูบออกมาหรือเปล่าอ่ะอีกใบหนึ่งนะคะทุกคน นี่ตื่นเต้นอะ ตื่นเต้นเราจะลุ้นคือเราจะลักษณะประจำช่องนี้นะคะก็คือ ลุ้นทุกอย่างนะการ์ดด้วยโปสด้วยนะคะเราก็ลุ้นกันหนุกหนานกันไปทุกคน มันหนีบมันหนีบมันแนบสนิทอะมันดึงไม่ได้นะคะชู เฮ้ย ทุกคนมันกลับด้านใช่ปะหัวใครสีเนี้ย เดี๋ยวนึกก่อนก็คือลืมจริงนะคะว่าใครหน้าตาเป็นยังไงในบั้มนี้แต่คิดว่ามันน่าจะกลับด้านหรือเปล่า น่าจะกลับด้าน อ่ะตื่นเต้นอะแป๊บนึงนะ เฮ้ยไม่มีอะไรเลย แล้วเดายังไงอะแล้วเดายังไงอะ เออ อ่ะกลับมาที่เดิม ดูจากสภาพตรงนี้นะคะ ใครอะแจมินเหรอ แจมินเหรอเขาเดาว่าเป็นแจมินแล้วกันนะคะโอเคเปิดเลยหนึ่งสองสาม บอกแล้วใช่ไหมว่าจีซองรักจีซองรักมาก จีซองลูก โอเครักพี่รักหนู love you oh my god จีซองรักกันก็ไม่บอก ทุกคนจีซองมาสองแล้วอะอย่าบอกนะอย่าบอกนะว่าในเนี้ย คือเราจะรู้ได้ยังไงว่าการมันคว่ำหรือมันหงายอยู่ อุ๊ย เหรินจิ้นอ่ะอ่ะเหรินจิ้น อ่ะเหรินจิ้นนะคะ เหรินจิ้นเหรินจิ้นโพลารอยด์อันนี้ก็จะเป็น tattoo แล้วก็สิ่งนี้อ่ะเดชะบุญที่มันคว่ำพอดีเรามาลุ้นอันนี้อันนี้ หรือว่าลุ้นแผ่นอ่ะลุ้นลายเซ็นก่อนดีกว่าเราไม่เหมือนใครเราลุ้นลายเซ็นก่อน แล้วก็จำลายเซ็นใครไม่ค่อยได้แล้วด้วยนะคะชุบอุ้ยมาคือ พี่มาคือ เนี่ยคือจำหน้าการ์ดแต่ละใบในบัมไม่ได้ด้วยประเด็น มาน่ารัก เออมันลุ้นใบนี้กันต่อนะครับ คืออันนี้เดายากเลยทุกคน เอาเลยนะหนึ่งสองสามชุบ บอกเลยว่าจีซองรัก จีซองรักกันก็ไม่บอกโถเอ้ย จีซองเนี่ยเหมือนจะมาแล้วด้วยหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดหรือจำผิดก็ไม่แน่ใจทุกคนคือแบบจีซองรักมากให้รู้ไว้นะคะใครที่เป็นเมนน้องจีซองก็ให้บอกก็บอกให้รู้ไว้เลยว่าน้องรักเรานะคะน้องรักเรามาก นี่คือผลรวมของวันนี้เออขออนุญาตไม่กางโป๊สเนาะเดี๋ยวมันจะยิ่งใหญ่เกินไปนะคะมันจะยิ่งใหญ่อลังการนะทุกคน ดูสิ นี่คือผลพลอยได้ผลพลอยได้หรอผลรวมของอันนี้นะคะก็ ผลสรุปของบั้มนี้ก็คือจีซองรักมากแล้วก็ทุกคนณเวลานี้นะคะวันนี้เป็นวันที่จุดๆเดือนมีนาคมแล้วซึ่งน้องดีมเนี่ยจะ comeback นะคะทุกคนจะ comeback ในเออน้องกริฟนะก็อย่าลืมไป pre-order กันแล้วก็ดูร้านที่ไว้ใจได้นะคะอย่าโดนโกงกันอีกเลยขอให้บั้มน้องดีมเนี่ยร้านแตกกันไปเลยนะคะในสามวันนะทุกคนไปช่วยกัน pre นะคะแล้วก็สนับสนุนน้องกันเยอะๆบั้มสองบั้มสองต้องแดซังให้น้องให้ได้เย่ สู้ด้วยกันเจอกันคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย